ว่ากันว่านะครับพลังของเพนเนี่ยสามารถล้มไคโดได้อย่างง่ายดายเลยก็ว่าได้นะครับแต่เฮ้ยไคโดมันเก่งมากเลยนะทำไมเพนมันถึงจะล้มง่ายขนาดนั้นเอาจริงดิ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ได้มีประเด็นระหว่างไคโดกับเพน6วิถีนะครับซึ่งนะครับเขาเนี่ยก็ไม่ได้ระบุว่าให้เป็นเพนทั้งกลุ่มลุมนะครับผมเนี่ยก็เลยจับเอาเพนร่างหลักมานะครับผมนะฮะไม่ใช่เพนร่างหลักดิเพนร่างที่เก่งที่สุดนะครับทุกคนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องฟังก่อนเลยนะครับว่าช่องเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีเจตนาทำให้แฟนของสองเรื่องเนี่ยนะครับไม่พอใจกันนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าเป็นแค่การเปรียบเปรยสเกลนะครับเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับและเป็นแค่การวิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเน้นชมเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะและวันนี้นะครับคนที่ขอมาเนี่ยเขาเนี่ยก็ขอมาว่านะครับ
เพ่ครับเพ่ ผมขอไคโดปะทะกับเพนหลวงวิธีให้หน่อยครับพี่ว่าเห็นว่ามีคนเถียงกันมากเหลือเกินนั่นนะช่วยทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
โอเคครับในเมื่อขอมาแบบนี้แล้วนะครับช่องเราเนี่ยก็ต้องจัดให้แล้วนะครับผมนะฮะสเกลในการวัดวันนี้เนี่ยก็จะมีนะครับทางด้าน power นะครับ strength speed durability ability IQ และก็ hack นะครับผมอ๋อแล้วก็มีน้องๆนะครับบอกให้ใส่เข้ามาเพิ่มนะครับบอกว่ามี IQ Battle บ้างนะครับพี่นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ใส่เพิ่มให้นะครับเป็น IQ Battle ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะอย่างหนึ่งก่อนนะอันดับแรกเลยนะครับทางด้าน power เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนนะครับอาจจะมองไม่ยากกันนะครับทุกคนนะตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอมอบกับตัวไคโดนะครับทำไมผมถึงมอบให้นะครับตรงนี้นะก็จะเห็นได้ว่าฉากที่ไคโดนะครับปล่อยโบโลเบตมาเนี่ยทำลายตัวของภูเขานะครับแล้วก็ลามไปถึงด้านนอกของเมืองอีกนะครับแน่นอนว่านะครับพลังตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับถึงแม้ว่าเพนเนี่ยจะทำลายหมู่บ้านโคโนฮะนะครับแต่นะครับไคโดเนี่ยก็ได้ปล่อยเพลิงออกไปนะครับหรือปล่อยพลังโบโลเบตของเขาไปเนี่ยเรียกได้ว่านะครับทำลายอาณาเขตข้างๆเนี่ยไปเยอะมากๆเลยนะครับตรงนั้นนะครับมันแสดงให้เห็นถึงความเสียหายที่เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งพลังตรงนี้เนี่ยพี่ประเมินจากขอบเขตการทำลายล้างนะครับของแต่ละตัวนะจริงๆเนี่ยของเพนก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับของตัวไคโดเนี่ยคือมันปล่อยแบบปล่อยแล้วมันทำลายระดับวงกว้างมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็วงยาววงกว้างด้วยนะประเด็นนะฮะตรงนี้เนี่ยก็เลยให้เขาไปนะครับหากใครเนี่ยจะมีเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับด้าน power นะต่อมานะครับก็จะเป็น strength นะครับแน่นอนนะครับ strength ตรงนี้ก็ต้องมอบกับตัวของไคโดแล้วนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตัวของไคโดเนี่ยนะครับมีความแข็งแกร่งด้านร่างกายเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับและมีการโจมตีกายภาพเนี่ยที่ค่อนข้างจะสูงอย่างมากเลยนะครับซึ่งตัวของไคโดเนี่ยสามารถโจมตีทางกายภาพเนี่ยใส่ลูฟี่นะครับร่างเกียร์4แบบปกตินะครับบาวแมนเนี่ยที่สามารถทุบเกาะได้ที่เกาะเดโดซ่าเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับกระบองเขาเนี่ยอสนิบาต8ทิศนะครับฟาดเข้าทีนะครับคือร่างเกียร์4ที่สามารถทำลายเกาะของลูฟี่ได้เนี่ยก็คือแบบเวอร์ไปเลยครับโดนนัดเดียวแตกไปเลยนะฮะตรงนี้นะฮะก็เลยต้องให้เขานะครับว่ามีพลังทำลายล้างเนี่ยทางด้านร่างกายเนี่ยสูงกว่าแน่นอนนะครับซึ่งเหวี่ยงทีเดียวเนี่ยเสียวถึงตี้เลยนะฮะแน่นอนนะครับและพละกำลังทางร่างกายของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับถ้าเพนเนี่ยใช้หมัดปกติเนี่ยในการทุบตีทุบต่อยเนี่ยนะครับแรงเท่าตัวไคโดแล้วก็นะพี่อาจจะให้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับ ด้านร่างกายเนี่ยไคโดนี่จัดเต็มจริงๆเลยนะครับต่อมานะครับด้าน speed เนี่ยผมเนี่ยก็ต้องขอมอบกับตัวของไคโดเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากนะครับไคโดเนี่ยนะครับมีความเร็วอย่างมากเลยนะครับลูฟี่ที่บอกว่าแสงเนี่ยช้านะครับในตอนที่หลบแสงจากแปซิฟิกต้าเนี่ยนะครับแต่ว่ามองความเร็วของไคโดแบบแทบเกือบไม่ทันเลยครับในช่วงแรกนะครับเรียกได้ว่านะครับความเร็วของไคโดนั้นนะครับทำให้ลูฟี่เนี่ยตาลายกันเลยทีเดียวนะครับแค่ตรงนี้นะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าลูฟี่เนี่ยมองแสงช้าแต่ว่ามองไคโดเนี่ยเกือบไม่ทันนะฮะตรงนี้นะครับก็เลยให้กับไคโดเลยแล้วกันต่อมานะครับก็จะเป็นด้าน durability นะครับหรือความทนทานนะตรงนี้โอ้โหไม่ต้องถามหาคนอื่นเลยครับเพนเนี่ยไม่ได้ครึ่งไคโดเลยนะครับด้านร่างกายเนี่ยความแข็งแกร่งนะครับความอึดนะครับทุกคนนะฮะก็จะเน้นย้ำเลยนะครับว่าลูฟี่เกียร์4ร่างที่ปะทะกับไคโดครั้งแรกนะครับสามารถทำลายล้างเกาะได้เลยนะครับแต่นะครับมาโดนไคโดนะครับฟาดทีเดียวนะครับเรียกได้ว่านะครับลูฟี่เนี่ยใช้ท่าที่แรงสุดๆแล้วนะครับแต่นะครับไคโดเนี่ยยืนนิ่งเลยนะครับทุกคนนะย้ำเลยนะว่ายืนนิ่งเลยนะครับ <laughs> แข็งแค่ไหนนะครับตรงนี้นะครับผมมองว่าหมัดธรรมดาของเพนเนี่ยหรือคายเทพของเพนเนี่ยก็คงจะไม่ได้ระคายผิวของไคโดหรอกครับผมนะฮะเพราะว่ามันถึกมากเลยนะครับหมัดลูฟี่ที่สามารถทำลายล้างเกาะได้เนี่ยคือยังทำอะไรมันไม่ได้เลยนะฮะมันเวอร์จริงๆนะไอตัวนี้ความถึกมันนะผมต้องยอมรับจริงๆนะครับมีพลังของสายโซออนไงก็เลยถึกไปด้วยนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ability นะครับแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยวิชาต่างๆเนี่ยผมคงต้องมอบกับตัวของเพนแล้วนะครับผมแน่นอนว่าเพนเนี่ยมี ability เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าไคโดอย่างแน่นอนนะครับและดีกว่าด้วยนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องเป็นไปได้แล้วล่ะครับผมมีทั้งดาราสวรรค์ระเบิดพิภพนะครับผมนะฮะแล้วก็มีคายเทพพิเชษฟ้าแล้วก็มีคาถาต่างๆอีกด้วยครับคาถาไฟนะครับคาถาอัญเชิญอะไรอย่างงี้นะครับคาถาอัญเชิญที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นคาถาอัญเชิญเทวรูปนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับที่เป็นตัว10หางนะครับในอนาคตนั่นเองนะครับไม่ใช่ในอนาคตหรอกในปัจจุบันนั่นแหละนะฮะเทวรูปเนี่ยกินไปกินมากลายเป็น10หางเลยแหละครับผมนะฮะจริงๆมันก็เป็นร่างแบบว่าเหมือนเป็นร่างแบบร่างกายหยาบนะครับของ10หางนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีจักระที่ยังทั้ง9เนี่ยยังไม่รวมกันนะพอรวมกันแล้วนะครับก็กลายเป็นร่าง10หางนั่นเองนะฮะเพราะงั้นนะครับ best ability จริงๆเนี่ยผมเนี่ยจึงมอบให้กับตัวของเพนนะครับผมนะฮะแน่นอนนะเป็นนินจาก็ต้องมีวิชาต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่เยอะอยู่แล้วนะครับทุกคนเนาะในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น IQ นะครับ IQ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นเพนนะครับที่มี IQ สูงกว่าไคโดนะครับแน่นอนนะครับเพนร่างต้นอย่างนางอาโตเนี่ยก็เป็นคนควบคุมอีกทีนะครับเรียกได้ว่านะครับก็มีความฉลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะต่อมานะครับก็จะเป็น IQ Battle นะครับที่เพิ่มมาใหม่นะครับวันนี้นะทุกคนนะแน่นอนนะครับคนที่ได้ไปนะครับ IQ Battle เนี่ยก็คือตัวของเพนนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเพนเนี่ยนะครับมีความฉลาดเนี่ยเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับเห็นอย่างเงี้ยเขาก็คิดวิเคราะห์แยกแยะเหมือนกันนะครับในการต่อสู้แต่ละครั้งนะครับไม่งั้นนะครับไม่เดี่ยวกับนารูโตะร่าง6หางได้หรอกนะครับทุกคนตรงนี้นะหนำซ้ำยังวางแผนล่อนารูโตะไปติดกับดาราสวรรค์ระเบิดพิภพอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับฉลาดใช่ย่อยนะจริงๆนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นอย่างสุดท้ายนะครับก็คือพลังแห่งความโกงนะครับผมพลังแห่งแฮกนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอมอบกับตัวของ ไคโดเลยแล้วกันนะครับเอาละครับมาฟังเลยทำไมไคโดถึงได้นะครับเพราะว่าสรุปแฮกเนี่ยเป็นสรุปสเกลพลังสุดท้ายนะครับหนึ่งเลยนะครับผลปีศาจของไคโดเนี่ยเป็นสายโซออนนะครับแน่นอนว่าสายโซออนเนี่ยนะครับมีพลังในการฟื้นฟูค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับบาดเจ็บแป๊บเดียวนี้หายแล้วนะครับและความอึดทนทานของเขานั่นเองนะครับพลังนี้นะครับแล้วก็ยังมีเป็นพลังที่วิวัฒนาการเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถพ่นไฟสามารถทำอะไรได้อย่างใจนึกเลยก็ว่าได้ครับสามารถเอาไฟเนี่ยมาคุมตัวได้อีกด้วยนะครับทุกคนนะพลังเนี่ยเป็นพลังที่ค่อนข้างโกงด้วยนะครับพัฒนาจากปลามาเป็นมังกรนั่นเองนะฮะด้านต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฮาคิทั้ง 3 รูปแบบของเขานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยฮาคิเนี่ยคือตัวตั้งตัวตีของไคโดเลยนะครับอันดับแรกเลยฮาคิราชันไคโดเนี่ยสามารถใช้ระดับสูงได้หมดเลยนะครับห่อหุ้มตัวนะครับปล่อยแผ่กระจายรังสีอะไรอย่างนี้ทำได้หมดเลยนะครับไม่ใช่รังสีดิออร่านะครับคุกคามชั่วร้ายนั่นเองนะครับสิ่งที่โกงจริงๆนะครับก็จะเป็นฮาคิแห่งการสังเกตนั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับฮาคินี้นะครับถ้าใช้ขั้นสูงสุดแล้วก็นะครับก็จะสามารถมองอนาคตสั้นๆได้เลยนะครับเรียกได้ว่านะครับการมองอนาคตเนี่ยเป็นการที่ได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับรู้ว่าศัตรูจะทำอะไรในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้นะมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับสำหรับตัวของไคโดนะครับที่รู้นะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นฮาคิเกาะนะครับทั่วไปแน่นอนก็เป็นเรโอขั้นสูงนั่นแหละครับผมนะฮะใช้อะไรได้บ้างห่อหุ้มร่างกายนั่นเองนะครับโจมตีนะครับผมนะฮะแค่นั้นเองนะครับก็ถามว่าสูงแค่ไหนก็ใช้โจมตีภายในด้วยเช่นกันนะและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นความโกงของไคโดนะครับที่เด่นๆชัดนะครับทุกคนนะแน่นอนก็จะเป็นฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับที่เด่นๆชัดเลยตรงนี้นะครับน้องๆอาจจะมีคำถามว่าทำไมพี่เนี่ยไม่ให้แฮกกับตัวของเพนนะครับในเมื่อเพนเนี่ยมีดาราสวรรค์ระเบิดพิภพคายเทพพิชิตฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าวิชาพวกนี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับแต่ว่านะสำหรับวิชาการผลักออกปกติแล้วเนี่ยเหมือนลมผลักออกแล้วเนี่ยมันเหมือนจะใช้กับไคโดค่อนข้างไม่ค่อยได้นะครับถ้าอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วนะเพราะว่าการผลักออกทั่วไปเนี่ยนะครับไคโดเนี่ยโดนหมัดเป็นว่าเล่นแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยครับคือการผลักออกด้วยลมแรงอัดเฉยๆเนี่ยมันสร้าง damage ใส่ไคโดไม่ได้ครับแล้วก็วิชาดาราสวรรค์ในพิภพนะครับขวดจะใช้ได้เนี่ยนะครับก็คงจะโดนความเร็วของไคโดเนี่ยนะครับไปฟาดเสียก่อนนะครับนั่นเองนะครับเพราะว่าไคโดเองก็มองอนาคตได้นะครับก็รู้ว่าจะทำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนะครับหลายเหลี่ยมเนี่ยมันได้เปรียบนะครับตรงนี้ถ้าเราวิเคราะห์โดยรวมแล้วนะครับตรงนี้นะครับต้องเน้นย้ำก่อนเลยนะครับว่าไม่มีการอวยใดๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งพี่เนี่ยวิเคราะห์ตามความเป็นจริงสถานการณ์เป็นจริงของอนิเมะเท่านั้นนะครับและย้ำเลยนะครับว่าต้องรับชมด้วยความบันเทิงนะครับอย่าเก็บไปใส่ใจนั่นเองนะครับเพราะว่า2เรื่องนี้เขายังไม่เคยสู้กันนะครับตรงนี้นะครับเป็นแค่การเปรียบเปรยสเกลพลังแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะและสรุปคนที่ชนะนะครับในสเกลพลังทั้งหมดวันนี้นะครับของนั้นก็คือนะครับตัวของไคโดนั่นเองนะครับผมนะฮะด้านสเกลพลังเนี่ยเรียกได้ว่านำไปหมดทุกอย่างเลยนะครับค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเพนเนี่ยอย่างมากเลยนะฮะถ้าใครนะครับมีผลการวิเคราะห์ที่แตกต่างยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับแต่ย้ำเลยนะครับว่าคอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปอ่านและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเลยนะครับทุกคนนะฮะและท้ายนี้นะครับหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับผมนะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าแอดทำไม่ดีตรงไหนก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับบ๊ายบาย